จากปากนางเอกชื่อดังออกมาเคลียร์ชัดเจนดราม่าจัดงานวันเกิดเชิญเพื่อนๆมาเต็มแต่กลับไร้เงาสามี งานนี้เจ้าตัวตอบจริงๆไม่ได้อยากจัดเท่าไหร่ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงอีหนึ่งคนที่กำลังเป็นที่จับตามองสุดๆสำหรับเจนี่เทียนโพสุวรรณหรือเจนี่อันพาดณป้อมเพชรที่ขยันปล่อยภาพอวดความเซ็กซี่แบบรัวๆจนทำให้หลายคนอิจฉาในความสวย และช่วงนี้จะขยับตัวไปไหนก็มีแต่คนจับจ้อง เพราะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันเกิดของเจนี่เจ้าตัวก็ได้จัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แต่ก็ถูกชาวเน็ตตาดีจับผิดว่างานปาร์ตี้วันเกิดเจ้าตัว แต่กลับไร้เงาของสามีสุดที่รัก แซ่บรัวเจนี่เทียนโพสุวรรณฟาดเดรสซีทรูบางสะบัดผ้ารับลมแต่เช้า สุดในรุ่น เจนี่เทียนโพสุวรรณฟาดแซบโชว์วิวอย่างแจ่ม อย่าเพิ่งตัดสิน เจนี่เทียนโพสุวรรณลั่นไม่อยากสปอยแรงเงา เจนี่โต้ดรามาวันเกิดไร้เงาสามีเพราะมิกกี้ต้องดูแลลูกสาว ล่าสุดเจนี่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงเรื่องดราม่าวันเกิดไร้เงาสามี โดยเจ้าตัวได้เคลียร์แบบชัดเจนว่าก็ไม่มีพี่เลี้ยงไหมให้โนล่านอนที่บ้านคนเดียวเหรอ เขาต้องนอนเร็วเพราะลูกต้องไปโรงเรียนแต่เช้า คุณสามีก็เป็นคนที่นอนเร็วด้วย ถึงบอกไงว่าวันเกิดปีนี้ไม่ได้อยากจัดเลย นานาบอกเพื่อนอายุเยอะแล้วไม่ได้มีวันเกิดทุกวัน มีซะหน่อยเดี๋ยวฉันทำให้ก็ชวนกันแค่เพื่อนๆไม่ได้ไปเที่ยวกระฉูดกระฉาดคุณสามีต้องเอาลูกนอน เพราะเราไม่มีพี่เลี้ยง อีกทั้งเมื่อถูกถามว่าอึดอัดไหมคนจับตาเรื่องนี้ เจ้าตัวตอบว่าไม่ได้ซีเรียสเลย เจนกลัวคนรำคาญที่มีข่าวแบบนี้ บางคนเขาก็ไม่ได้อยากรู้หรอก มันเป็นเรื่องปกติแหละที่คนอยากรู้ เจนเข้าใจมากๆ แต่บางคนก็ไม่อยากรู้ไหมเบื่อกันไหมละ